สวัสดีครับ วันนี้คุณพบกับผมนะครับ CommanderPanzer TH นะวันนี้ผมจะรีวิวเกม Hungry Shark World นะครับ ซึ่งเป็นเกม ของค่าย Ubisoft Entertainment นะครับ ซึ่ง เป็นเกมที่ เขาเรียกว่าทำ ต่อมาจากอีกค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์มา ซึ่งมันจะคล้ายๆกับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะ ผมพาไปดูอะ โอเค นี่มันจะคล้ายๆกับ Hungry Shark Evolution Future Game of London นะครับ ซึ่งเขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อเอามาทำเองครับ ซึ่งตัวเกมมันจะเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมครับ โอเค มา ซึ่งตอนแรกจะมีให้เลือก ตอนแรกก็จะมีตัวแรกนี่ เป็นฉลามไซส์ S XS ซึ่งโคตรเล็กเลย ซึ่งเราสามารถเลื่อนได้ไปดูตัวอื่น ตัวนี้ก็ไซส์ S ไซส์ ก็จะมีจำแนกเป็น S M L XL และ XXL โอ้โห ห้อง White Shark Get White มือเลียงั้นเลยเหรอ เลียใหม่ดิ เลียสิวะ เฮ้แม่งตัวนี้โคตรเกลียดเลยเลีย โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ก่อนแล้วเราก็ต้องเล่นปลดล็อกตามเวลไป ที่จะเนี่ยตาม XP ข้างล่าง โอเค มีตัวต่างๆให้คุณเล่น แต่ฉลามมันค่อนจะยาก ส่วนการอัปเกรดนั้นสามารถอัปเกรดได้จากไอ้ตรงนี้นะ ซึ่งต้องไต่ต่างตามนี้อ๋อแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกับภาคเก่าด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าปลดล็อกไง ปลดล็อกไงไม่รู้ว่ะ ไอปลาหมึกนี่เหมือนกัน ปลดล็อกไงวะ นี่แต่ตัวนี้ก็สามารถแอนนาแอนนา ตัวนี้เลยวะ มันเหมือนปลา อะไรวะ เขาเรียกว่าเหมือน ปลาแมวน้ำอ่ะ คล้ายๆผสมกับโลมา โอ้โหกูงงหน้ามัน เอ้ยยี่ดีอะไรเนี่ย โอ้โห ทำ79ภารกิจเพื่อปลดล็อก ไอ้นี่มันเต่าอะไรวะเนี่ย หน้ามัน คิวดีกว่า โอ้โห โอ้โห สุดยอดแต่ละตัว โอเค แล้วก็มีส่วนของไอเทมพิเศษนะ Force Field ครับ 10.0 อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ไว้กันระเบิดได้นะตรวจสอบระเบิด ส่วนนี้คือเป็นกระสุน stun laser เหมือนภาคที่แล้วครับ ภาคนั้นก็อันนี้ก็ ยิงแล้วทำให้ stun ได้ ครับเป็นการยิงสุ่ม ส่วนไอเทมนั้น นี่คือ minimap นะครับ ซึ่ง สามารถทำให้เรารู้ว่าเราควรจะไปทางไหน ใช่ อันนี้คือ map เราจะมี3โล3ที่ที่เล่นนะครับ Pacific Map Arctic Map และ Arabian Map ซึ่งผมยังอยู่โลกแรกอยู่เลย ส่วนไอเทมนั้นในภาคนี้ยังถือว่าน้อยอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีแยกประเภทด้วยนะครับ มีไม่ค่อยเยอะครับสำหรับภาคนี้ ก็ในความสามารถต่างๆที่ขึ้นเนี่ย โบนัสเงิน มีความสามารถตามนี้ ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ รอมันอัปเดตเพิ่มเอาแล้วกัน เดี๋ยวคลิกจอแป๊บ คลิกไม่ได้ ขอติดตามนี้พอเสร็จปุ๊บ เราก็วาร์ปกลับได้เห็นไหมเราจะไปเล่นดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แน่นอนนี่ไงเราสามารถเลือกโลกได้ มีอยู่3โลกนะครับ มีประมาณนี้แหละ เอ้นี่อะไรวะ อ๋อ มีอีเวนต์ด้วยแต่เรายังไม่เปิด ไปเลย มาแล้ว เกมนี้ก็เป็นเกมที่ฟรีใน Google Play และ App Store นะครับถ้าใช่นะครับแต่ผมเล่นใน Android อย่างเดียวผมเลยไม่รู้ว่า App Store ฟรีไหมแต่ใน Android ผมรับประกันว่าฟรีเพราะผมโหลดมาแล้ว เป็นอยากรู้เหมือนกันว่ากราฟิกมันจะเป็นยังไง แต่เท่าที่ผมเล่นมาถือว่ากราฟิกนี่ถือว่า ดีมากเลยทีเดียว Ubisoft พัฒนามาได้ดีมากเลยครับ ไม่ได้เป็นงาน คือมัน ในความคิดผมนี่ถือว่าเป็นกราฟิกที่โอเคมากเลยโอ้โหนี่มีอย่ากิน อย่ากินดิเดี๋ยวกูไม่ได้รีวิวหรอก เนี่ยเห็นไหม แหลกถ้าแหลกหน่อยก็ขออภัยครับเพราะว่ากราฟิกมันดีเกิน เฮ้ยบาดนี้ไอ้ฉลามเฮ้ยกูแดกทีเฮ้ยเต่า เอาพิลิแกนโดนกินละนี่นะไอ้พิลิแกน ให้ตัวอะไรวะตัวเสือ เราสามารถพุ่งได้นะครับเฮ้ยเอาตัวเสือ คนมึงไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีมึงตาย ไล่กินคน ฮ่าฮ่านี่นะนี่เฮ้ยหลุดเหรอหลุดเหรอ ยังมีหลุดด้วยนะครับโอ้โห ในภาค Evolution โดนกัดก็หายแล้วหนีด้วยนี่เนี่ยแล้วเราเวลากินเข้าไปเรื่อยๆเวลก็จะอัพนะครับ อ๋อนี่เฮ้ยไอ้โคตรมึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่นี่เนี่ยกินยาวๆกินยาวๆกินยาวๆนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเรียบร้อยแดกพอผ่านแล้วก็จะอย่างนี้ตรงนี้ขึ้นครับ ภารกิจผ่านแล้วทำไมง่ายจังวะ โอ้ เฮ้ยอยากกินเต่าอะเอาเต่ามา พ่องต้องใช้ เขาเรียกว่ามีเดียมช้างนะครับใหญ่ต้องระดับ M ครับฉลามระดับ M ถึงจะสามารถกินได้เฮ้ยโบนัสโบนัส เหมือนนี้มึงจะว่ายไปไหนวะกูกินไม่ทันบูทนี่เนี่ย ได้เพชรแล้วนี่นะนี่นี่เนี่ยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยได้แต้มเยอะ กูไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย ว่ายซะชิวเลยเสร็จกูเอาเสร็จกู มา โย่ เดี๋ยวทำภารกิจก่อนกินปูนี่แน่ปู นี่ ไปปลานี่สามารถปลาบางชนิดสามารถสวนกัดเราได้นะครับซึ่งเราต้องระวังไว้ให้ดี เอ้า เจอจะไปกัดไอ้ปลาปักเป้าไหมวะไอ้ตัวนี้กินไม่ได้ เฮ้ยเต่าเต่า เฮ้ยเต่านี่แน่ เอ้ยปูครบยังวะ เย่ผ่านแล้ว เอ้ยตัวนี้กินไม่ได้ ลืมไปกินไม่ได้ยังจะกินไอ้นี่ก็กินไม่ได้ปลาเสือไอ้ปลาสิงโต กินไม่ได้กำ กินตัวที่กินได้ก็ได้วะ เออ กินให้หมดเลย เอ้ย เกือบกินละ เฮ้ยจะโกลัดได้แล้ว เอ้ยอยากกินไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวพอเราโกลัดเราจะมีความสามารถพิเศษนะครับยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอันหนึ่ง เฮ้ยปลาตัวไหนก็ได้มาให้กินเป็นโกลัดหน่อยดิ โกลัดดิ อันนี้โกลัดแน่นี่พอโกลัดครับทุกอย่างจะเป็นเงินแล้วเราสามารถกินได้หมดทุกตัวเลย อ้าวไม่ใช่นี่ว่ะ มันไม่เหมือนในภาค Evolution ครับภาคนี้ซึ่งจะ ต่างกับภาค Evolution ตรงที่ว่าเราต้องมีขนาดปลาถึงเท่านั้นถึงสามารถกินได้ อ้าวลืมไปนี่ปลาปักเป้า ไปกินคนดีกว่า คนอยู่ไหนวะไม่เห็นมีคนให้กินเลย เอ้ยชิบหาย ห้องตายเลย โถกรรม ตื้อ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 พอ ตายเลยกู มาเกิดอะไรมันบอก มาเราจะดูครับ โอเคพอเราได้แต้มมาตามนี้เราก็ level up level up แล้ว level up แล้วเวล5เลยอะ โอเคก็จะได้ตังค์ตามนี้นะครับโบนัสตามนี้โอเคโอ้โห โอ้โหได้ตังค์อีกแล้ว โอเคนี่ไงเราจะมีหลอดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เราจะได้ปลดล็อกฉลาม S rank S นะครับคือตัวใหญ่กว่าไอตัวเนี้ย อันนั้นแล้วเราสามารถอัปเกรดได้ ซึ่งผมอัปเกรดไปแล้ว ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกข้ามได้เราต้องใช้เพชร ซึ่งมีดีซึ่งไซส์ขนาดต่างๆเขามีความสามารถพิเศษอาจจะคลิกข้างบนให้ดู ซึ่งตัวขนาด rank S นั้น ตัวแรกนี้ครับ เขาสามารถทำลายนี่ได้นะครับซึ่งเป็น ตัวฉลามต่ำกว่านั้นจะทำไม่ได้และ เนี่ยเขาสามารถกินไอตัวพวกนี้ได้ เดี๋ยวผมแนะนำให้ตัวเลยตัวนี้ สามารถทำลายได้เหมือนกันและกินได้เหมือนกัน กินปลากระเบนกินฉลามได้โอ้ส่วน blue shark นั้นสามารถกินอะไรได้บ้างวะ เหมือนกันครับแต่ เขาก็แค่เก่งส่วนไซส์ M นั้นจึงความพิเศษขึ้นกว่าเดิม และขออภัยด้วย เขาสามารถทำลายก้อนหินได้และกินปลาได้หลากหลายมากกว่าเดิมมีปลาหมึกด้วย เพราะขนาดยิ่งใหญ่สามารถกินอะไรที่โหดกว่าเดิม ไอ้นี่ตาโคตรร้ายเลย เขาก็กินเหมือนกันแล้วส่วนไซส์ M ไซส์ L บ้างไซส์ L ก็จะ เขาเรียกว่าพิเศษไปอีกอย่างเลย เขาสามารถทำลายกำแพงเหล็กได้สามารถกินฮะ วานเพชฌฆาตเหรอฉลาม นี่ฉลามดาบด้วยฉลามนี่แหลมๆเนี่ยฉลามขาวด้วยกินปลาสิงโตได้ด้วยโอ้สุดยอด Goblin shark กอบบินยังไงวะไม่เหมือนกอบบินเลยไอ โอ้กินได้เหมือนกันครับ มาโก้ครับตัวนี้ก็กินได้เหมือนกัน เราจะดูไซส์ XL มั้งครับ Mega Mouth ฮะ เมาส์เนี่ยนะ โอเคเขาสามารถทำลายกำแพงก้อนหินยักษ์ได้กินปลานี่ได้ปลาฉลามหัวค้อนไอ้นี่อะไรไม่รู้ไอ้นี่ หมึกไฟไอ้นี่มันเป็นแมงกะพรุนไฟฟ้าสามารถกินได้ Great Hammerhead ฉลามหัวค้อนนั่นเองไอตัว เขาก็ได้สามารถเหมือนกันเอาเราข้ามมาดีกว่าฉลาม XXL Bucking Shark โอ้โหตัวนี้ลิ้นยาวมาก โอเคตัวนี้ก็สามารถกินฮะ นั่นมันวานยักษ์อะนะ ฉลามขาวไอ้นี่ฉลามขาวไอ้นี่ปลาอะไรไม่รู้ไอ้นี่สามารถทำลายแท่งคริสตัลได้โหแท่งคริสตัลคงแข็งมากเลยสิ ไม่รู้เหมือนกันวะ เขาสามารถคงเหมือนกันอะเก็บไว้ง่ายเหมือนกัน แรงเดียวกันก็สามารถกินได้เหมือนกันครับโอเคต่างแค่ความสามารถแต่ละตัวนั่นเองครับก็ ไม่มีอะไรมากแล้วเกมนี้ครับก็ สามารถโหลดฟรีได้ใน Google Play และ App Store น่าจะนะครับสำหรับ App Store ไม่แน่ใจครับดูเอาแล้วกันครับ ซึ่ง ก็สามารถเซฟที่คาวตรงข้างบนหัวนี้ได้นะครับโอ้ยอะไรขึ้นนักหนาว่าหน้าจออีก สามารถเซฟได้จากตรงนี้เซฟเกมไว้เพื่อไม่ให้คุณพลาด ข้อมูล ไว้เผื่อคุณเผลอลบและโหลดใหม่นะครับ ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ครับใครชอบกดไลค์ครับใครอยากติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ เกมนี้ถือว่ามันได้ใจพอสมควรเลยสำหรับการกินแหลกของฉลามตัวนี้ ใช่ ก็ขอจบเพียงลงกันเท่านี้นะครับ ก็ ขอลาท่านผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับโย เย่เย่อู้ฉลามมัน